โค้ชทำไมไม่มา โค้ชหมูทำไมไม่มา
มอบเสร็จแล้วค่อยถ่าย
เดี๋ยวถ่ายรูปกับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวมอบด้วยครับ
เอามือถือ
ก็เดี๋ยวผมถ่ายรวมก่อนพ่อเขาถ่ายเดี่ยวก็ได้ครับ
ได้ได้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวยืนยืนข้างๆชมพูนะครับ
เอาโค้ชหมูทำไมไม่มา
ชุดนี้ได้ตังค์ด้วยนะจะมีเงินให้ห้าพันด้วยนะ อ้าวมองมองมองกล้องมองกล้องลูกชิดๆหน่อยตัวเล็กชิดๆหน่อยลูก
อย่าเอามือบังป้ายลูกเอามือป้าย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
บังขยายหน่อย ออเซนโดนบัง
โอเคครับ
ออเซนขยับหน่อยมันไม่มองไม่เห็นออเซนเลยอ่ะ
เอามาเอามาถอนตลาดรูปได้เลยไม่เป็นไร
ก็มันไม่เห็น
ถ่ายอีกได้ถ่ายอีกได้ถ่ายอีกได้ครับ
มาลูกเนี่ยตาเชียร์ตัวแทนเดือนจาก
ให้อาจารย์ถ่ายก่อนก็ได้ ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายลงเพจให้
อาจารย์ถ่าย
เอาทีละคนนะทีละคน
เอาทีละคนลูก
เดี๋ยว
โบนัสโบนัส
เราไปเอารูปในเพจอาจารย์ก็ได้
เอารูปไปเพจ
เอารูปในเพจแหละสวยกว่า อันนี้ไม่ได้ถ่ายอันนี้ถ่ายวิดีโอเฉย
เอาทีละคนลูกเข้าแถวเข้าแถว
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมขอถ่ายกับน้องหน่อย
คนต่อไปลูก
ไปคนที่สองคนที่สอง
เดินออกไปทางนู้นว่ะสู เออ
ไปโบนัส
ไปเข้าไปเข้าไปทีละคนทีละคน
ยกเหรียญด้วย
ใครใครถ่ายแล้วออกมาใครถ่ายแล้วขยับออกมา
เฮ้ยรองเท้าแตะ เป็นไรไหม
มาตัวนี้แหละนี่ที่เด็ดที่ดี ใจมันใจ
ไปยิ้มหวานยิ้มหวานเด้อลูก
เอาถ้วยไปลูกเอาถ้วยไปลูกเอาผู้เขาถ่ายได้เลยครับ
มาถ่ายเดี๋ยวลูกมา เก่งมากลูกเก่งมาก
ครับผม
เอาโค้ชคือว่าเขา
เอาเลขบัญชีให้
เลขบัญชีโค้ชเด้ไม่ใช่บัญชี
สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
จะจัดการเลย
ไม่เขาทำอันนี้อยู่ พี่แพ้พี่แพ้ ไปไปทำเรื่องนั้นเลย เอาเงินค่ะ เอาเงิน
จ้างเอามือถือถ่ายมันจะได้ถ่ายเห็นหมดถ่ายไม่เห็น